สหกิจศึกษาเป็นระบบการศึกษาที่เน้นการปฏิบัติงานในสถานประกอบการอย่างมีระบบแบบแผน โดยมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์จัดให้มีการเรียนการสอนวิชาสหกิจศึกษาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยร่วมมือกับสมาคมสหกิจศึกษาไทย ได้อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของดรอนาวุฒิชูทรัพย์ และอาจารย์อรุณีม่วงน้อยเจริญ และยังได้รับรางวัลสหกิจศึกษาดำเนินการสหกิจศึกษาดีเด่นระดับชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีวิสัยทัศน์คือ มุ่งสู่ความเป็นผู้นำด้านสหกิจศึกษา และผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ นำหน้าสู่สากล สหกิจศึกษานั้น จะมุ่งเน้นการพัฒนาบัณฑิตให้มีคุณภาพ โดยส่งเสริมเครือข่ายหลักสูตรสหกิจศึกษา ให้มีความร่วมมือกับสถานประกอบการ จึงได้จัดเตรียมความพร้อมให้กับนิสิตให้มีการพัฒนาตนเองในทุกๆด้าน และให้นิสิตทุกคนได้ฝึกประสบการณ์ในการทำงานอย่างจริงจังและอย่างกว้างขวาง เพื่อให้เกิดผลสำเร็จ และพร้อมที่จะทำงานหลังจบการศึกษา สหกิจศึกษาได้รับความร่วมมือกับสถานประกอบการหลายแห่ง นิสิตที่ได้รับการออกสหกิจศึกษานั้น จะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ และการเรียนรู้การใช้ชีวิตจริงในการทำงาน ดังนั้นทางสหกิจศึกษาจึงได้เตรียมความพร้อมให้กับนิสิตทุกคน เพื่อให้พัฒนาศักยภาพของตนเองให้ดียิ่งขึ้นไป และพร้อมที่จะทำงานจริงหลังจบการศึกษาทันที นิสิตทุกคนคือความภาคภูมิใจ สหกิจศึกษามหาวิทยาลัยราชพฤกษ์พร้อมแล้วที่จะมุ่งมั่นและพัฒนาหลักสูตรเพื่อให้นิสิตทุกคนจบไปเป็นบุคลากรที่ดีและมีคุณภาพของสังคม